สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง มาปรับที่พี่น้องมาเตรียมดินเตรียมแปลง สิลงหญ้ามันมาเลพี่น้อง สิลงหญ้ามันมาเลแล้วก็ หญ้าหลงชุปเปอร์แมคพี่น้อง เพิ่นว่ามันได้ปริมาณหญ้าหลายพี่น้องแล้วก็มันสู้น้ำแล้วรอบตัดมันก็ไวพร้อมรอบตัดมันไวกว่า หญ้าแพงโกลา แต่ว่าก็บ่ถิ่มเด้พี่น้องหญ้าแพงโกลาหญ้าในยังคือเก่านี่พี่น้อง แต่ว่าเฮาลงหญ้าให้มันหลายตัวเลือก ให้มันลงหลายๆพันธุ์พี่น้อง ลงเพื่อศึกษาเบิ่งว่ามันแม่นบ่ เพิ่นว่ามันนั่น ให้ผลผลิตสูงแม่นบ่ แต่ว่าก็สิเอามาลองเบิ่งก่อนพี่น้องก็ อันมูลหญ้าแพงโกลาก็จงไว้คือเก่า แต่ว่าก่อนเฮาสิปลูก หญ้าหลงหญ้าอันมันมาเลนี่ก็ปรับที่พี่น้อง อันนี้มันเป็นหญ้าแพงโกลาแปลงหญ้าแพงโกลาเก่า แต่ก็สิมาปั่นมาปรับ มาปั่นให้มัน เนียนๆพี่น้องปั่นให้มันละเอียดแล้วก็สิมาปรับให้มันเสมอ ให้มันเพียงๆแล้วต้องสิเอาฝุ่นลงพี่น้อง เอาฝุ่นลงเพราะว่าไถหลายหลายหลายรอบอันนี้ไถสองรอบแล้ว แต่ว่าก็สิมาปั่นให้มันเพียงก่อนแล้วสิเอารถฝุ่นแล่นเข้ามันต้องสิแล่นได้ บ่ได้ปลูกง่ายเด้ เฮ็ดคักๆเพราะว่าเฮ็ดนำหญ้าเนี่ยเฮาปลูกทีหนึ่งมันอายุมันดนนะ ต้องเฮ็ดคักๆเฮ็ดคักๆใส่ฝุ่นหลายๆแล้วก็เฮ็ดดินให้มันเนียนๆดินให้มันมีสารอินทรีย์ ให้มันปรับสภาพดินไปนำแล้วก็ปรับพื้นที่ให้มันราบ เพราะว่าคันเฮาให้น้ำมันก็สิให้ง่ายหน้าแล้งแล้วก็เวลาเฮาเติมน้ำเติมท่อไว้กับเวลาตัด ก็สิตัด ได้ง่าย ถ้าเฮาปลูกมักง่ายแบบบ่ปรับที่นี่ ปลูกไปโลดนี่ก็โอ้ยพี่น้อง มันให้น้ำมันเปลืองน้ำหน้าแล้งแหมมันเปลืองน้ำ มันเปลืองน้ำแล้วก็เวลาเฮาตัดก็สะดุด เฮ็ดให้มันราบๆโลดเพราะว่าเฮาอาศัยเอาผลผลิตหน้าแล้งได้สูบน้ำใส่ มันก็เลยอันน่ะมันก็เลยต้องเฮ็ดคักๆอันนี้ก็บ่แม่นว่าสิปลูกเดี๋ยวนี้เด้อพี่น้อง ปรับนี่แล้วก็สิเอาฝุ่นลงมาใส่ซะก่อนเด้ เอาฝุ่นมาใส่แล้วก็สิไถอีก ไถอีกปรับอีกปั้นอีก เพราะว่าปรับให้มันเสมอ ให้มันแบบเอาเสมอที่สุด แต่ว่าเป็นดินท่ามันจะแข็ง แต่ว่าเฝ้าไถเฝ้าปรับเฝ้าปั้นเป็น เดี๋ยวมันแห้งว่ามันเสียยาก นี่ก็เริ่มแข็งแข็ง ปลูกมันมาเล่พี่น้องหญ้ามันมาเล่แล้วก็สิเป็นหญ้า หลงชุปเปอร์แมค มันมาเล่มันสิมันมาเล่ใหญ่ถ้ามันมาเล่น้อยก็จะเอามาทั้ง2,000นะ สิปลูกเพิ่นอยู่ในแปลงนี่สิ3,000พี่น้อง3,000หญ้า ปลูกไว้เพื่อศึกษาพร้อมพี่น้องลางเที่ยมีพี่น้องเกษตรกรมาเอาไปเฮ็ดพันธุ์มาขอแบ่งไปเฮ็ดพันธุ์เขาก็สิได้อธิบายได้ว่าหญ้าตัวนี้ ผลผลิตเป็นแบบนี้โปรตีนจั่งซี้นะพี่น้อง ก่อนเราสิขายให้พี่ให้น้องไปเฮ็ดพันธุ์เราก็ต้องเอามาศึกษาก่อน ศึกษาว่า ปลูกแล้วมันให้ผลผลิตดีบ่โปรตีนสูงบ่งัวควายกินเป็นจั่งใดมันขึ้นอยู่กับ พื้นที่จั่งใดจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าผมมีพันธุ์ล่ะมา เอานำผมเลยพี่น้องผมบ่ขายแพง เขาเจ้าขายอันนี้ เขาเจ้าขายอันนี้เขาขายโลละ10 บาทพุ่นเด้ ถ้าเป็นผมนี่ สิบ่ขายแพง สิขายโลละ5 บาท6 บาทนี่ล่ะพี่น้อง แล้วผมมีก่อนเขาเจ้าขายโอ้ยขายแพงอยู่ผมก็ว่าแพงอยู่ เกษตรกรเฮาก็ สิซื้อแพงปานนั้นก็บ่มี เงินซื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะโลละ10 บาทนี่ผมสิไปซื้อมานี่ แต่ว่าก็บ่ซื้อมาหลายซื้อมาต่อยอดเอาพี่น้อง ผมสิซื้อมาจัก500 โลนี่ มาใส่ซื้อมาจัก500 โล มาหว่านพอให้ได้แนวมัน ถ้าพี่น้องผู้ใดต้องการอยากได้อัน จังถ้าเอานำผลพี่น้องบ่เกิน2 เดือนดอกก็ได้ผลผลิต แต่ว่าการปลูกหญ้าแต่เราใส่ฝุ่นหลายมันก็ให้ผลผลิตเร็ว แล้วก็หญ้าก็ได้หลายพี่น้องงาม อันนี้หญ้าตัวนี้น้ำมันท่วมนี่พี่น้องน้ำท่วม เดี๋ยวผมสิไล่สุดนี่ออกเบิดตัวก่อนนี่ไล่ออกเบิดกำลังตัดออกพี่น้องกำลังไล่ออกอยู่ ตัดไปให้งัวกินแล้วก็จั่งสิเอาฝุ่นลงใหม่แล้วก็จั่งสิ สูบน้ำใส่ก็พอดีกันละกับสูบน้ำใส่ก็เลยมาปลูกตัวนี้พร้อมโลด แต่ว่าเดี๋ยวนี้สูบน้ำลงบ่ได้เพราะว่าแปลงยังบ่ปลูก มันเหนียวติดตีนนี่พี่น้องมันบ่แม่นธรรมดาเด้ดินท่ามเด้ แต่ว่าเป็นดินถมใหม่ ดินถมใหม่มันก็บ่ค่อยอันนั้นดอก บ่ค่อยงามแต่ว่าเราต้องใส่ฝุ่นหลายๆมันก็สิงามอยู่ มันเป็นดินท่ามแต่เก่ามันเป็นไร่นานะพี่น้อง ผมเอาปรับใหม่ นี่กำลังสิปรับให้มันได้เนียนๆ เอาให้แบบเพียงๆเลยเด้อพี่น้อง แบบสูบน้ำมาให้มันไหลผ่านเลยบ่ต้องให้มันขัง แต่ว่าเฮ็ดหลายเที่ยเอา เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผมมีผมบ่ขายแพงเด้ อันนี้โอ้ยโลละ10 บาทพี่น้องไปซื้อเพิ่นโลละ10 บาท โอ้ยมันก็แพงโพดบางคนว่าขายสร้าง ตึกบอกเพิ่นว่า จักสร้างตึกสร้างหยังแล้วเขาเจ้าเพิ่นขายพี่น้อง เขาเจ้าเพิ่นขาย นี่พี่น้อง ให้มันเนียนๆดินก็ประมาณไร่กว่าๆพี่น้องอยู่นี่ ไร่ ก็สิใส่ท่อนพันอยู่500 โลนี่ล่ะ แต่เดี๋ยวสิลงมือปลูกสิลงคลิปให้เบิ่งอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เอามาปรับที่พี่น้องมาปรับที่ ซะก่อน แล้วการ มื้ออื่นนี่สิเอาฝุ่นลง มื้ออื่นสิเอาฝุ่นลง สิเอาฝุ่นลงแล้วก็ จังสิมาไถอีกใหม่ มันรถเจ้าของเฮ็ดคักๆรถเจ้าของบ่ได้จ้างเติมแต่น้ำมัน ใส่รถเจ้าของเอามันก็ ใครแน่จักหน่อยมีรถอยู่ แต่ว่าถ้าบ่มีรถแล้วพี่น้องมันลำบากจ้างเขา พี่น้อง เขาปรับแล้วเขามานั่งเบิ่งให้มันเพียง เฮาเฮ็ดบ่เพียงแล้วมันเสียเวลาแล้วเด้ เสียหน้ามาแล้วมัน เวลาให้น้ำมันสิพอดอกหลายคนอยู่ผมแนะนำว่าเฮ็ดเพียงเด้อเฮ็ดตัวเฮาเขาจะจัดการว่านโลด บัดแล้วปัญหาภายหลังหนึ่งตัดยากสองการให้น้ำก็ให้บ่ไปน้ำหม่องโน่นบ่ขึ้น เพิ่นก็มาบอกฟังโอ้ยให้มันเชื่อฟังเฒ่าวิมลแล้วก็สิง่ายเพิ่นว่า ได้ไถถิ่มปลูกใหม่ก็จั่งซั้นแล้วล่ะเว้าบ่ฟังกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ผ่านมาพี่น้อง ประสบการณ์ เฮาผ่านมาเฮารู้จักได้เฮ็ดดู เฮาก็สังเกตพร้อมพี่น้องเบิ่งไปนำเฮ็ดไปนำเบิ่งไปนำมันก็สิรู้จักดอกว่าปัญหามันเป็นจั่งใด เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าจมเด้ มาแนะนำพี่น้องให้ความรู้นิดๆน้อยๆพี่น้อง ดีก็บ่บอกกันอยู่ นี่ล่ะคันปลูกก็ปรับคือผมนี่ล่ะ มันลงทุนยากลงทุนหลายได้ทีแรก มันสิสบายสบายภายหลังนะพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นว่า มักง่ายได้ยากลำบากได้ดีแม่นความเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ